วันนี้ได้อะไรกิน
โอ้วันนี้ได้เนื้อโคขุนหมักซอสหม่าล่าครับผม แหมวันนี้เราจะมาปิ้งย่างกัน
ปิ้งย่างมาหอมเลยนะผมมีมันแทรกด้วยเหรอ
มันเป็นเนื้อแบบ คล้ายๆเนื้อแดงพี่เกม มีมันแทรก
เริ่มหอมละเริ่มหอมละเริ่มควันขึ้นละ
แล้วก็ มีผงซอสหม่าล่ามาด้วย อ่า
เดี๋ยวให้นนท์ปิ้งย่างให้หอมก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวใกล้สุกเดี๋ยวเราเอาชีสใส่
โอเค
ไฟเบาไปเปล่า
โอเคแล้วพอดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไม่ทันมันจะไหม้เอา อืม
เนื้อโคขุนด้วยเด้อเนี่ย
นะ
เป็นเนื้อโคขุน
อืม
หมักหม่าล่า
ชิ้นแบบว่าเต็มปากเต็มคำเลย
ใช่แล้ว
อืม ผมว่าเริ่มได้แล้วพี่เกม
เริ่มสุกแล้วใช่ป่ะ
ใช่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 สีเริ่มมาแล้วเนี่ย
กลับเร็วๆนี่เราไม่ต้องให้มันสุกมากสุกมากมันจะเหนียวกระด้าง เราพอให้มันแบบ สะดุ้งสะดุ้งพอแล้ว
อ่า
อืมนี่
โอ้โหผู้ชม
ลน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 
หอมมากหอมมากหอมมาก
ลนไฟลนไฟลนไฟ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมุมนู้นเออครับ
โอ้ พ่อค้าไฟแรงพ่อค้าไฟแรง
ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆ นี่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 
อืม
พร้อมเสิร์ฟครับผม
<laughs>
ใครมาได้ชิมนะครับผม คนละสองไม้หนึ่งไม้ครับ
เออ ชิมฟรีชิมฟรี เดี๋ยวเราจะมาใส่ชีสกัน
อือหือได้สูตรเนี่ยมาเนี่ยเอาชีสใส่เนื้อย่างเนี่ย
ฮะ มันเหลือในตู้เย็น <laughs> ชีสเหลือในตู้เย็น
<laughs>
นี่เอาให้มันชิดๆกันก่อนเดี๋ยวชีสมันไหลลงมาข้างล่าง
เอาเลยมันจะไหม้แล้วจะทานละลายเปล่าชีสอ่ะ พี่ว่าไหม้ก่อนนะข้างข้างใต้อ่ะ ใส่เยอะดิ
ยกขึ้นก่อนเดี๋ยวมันไหม้
เเลยนี่
เอ้เลยเหรอ
เหลือไว้ให้มันนิดเดียว มันจะได้กินไหมอ่ะนนท์
กิน
นะ
รอรอหมูมันร้อนไง
รอหมูอะไรอีกอะ ไหนหมูอ่ะ
เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ มาผมเปิดก่อนเลยงั้นอ่ะ อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยไป อร่อยปะ
เนื้อนุ่ม ไม่กลิ่นแบบว่าหม่าล่าเลยอ่ะ หอมหม่าล่ามาก
ไฟมันไฟไม่แรงแล้วมันแค่ควันเฉยๆอืม
อืม อืม ก็ได้อยู่นะชีสอ่ะ กำลังดีเลยพี่เกมเนื้อนุ่ม
อันนี้มัน
มันกับเนื้อ
อื้อหือ
อืม
มันต้องกินร้อนๆถ้ามันเย็นปุ๊บมันกระด้าง ขอตั้งไหม มันยังไม่สุกเลยชีสอะ
ฮะ
ชีสมันไม่ละลายเลย
ไม่เป็นไร
อืม อร่อย
เนื้อนุ่ม
ให้น้องหน่อย
อืม ร้อน <laughs>
อื้อหือ มันยังหอมอ่ะ
ใช่ มันมันมีรสชาตินะเนี่ย
อืมตรงมันตรงเนี้ยคุณผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยอย่างอร่อยเลยตรงเนี้ยเนี่ย
อืม กลิ่นแบบว่ากลิ่นหม่าล่าเลยคุณผู้ชม เนี่ย
ไอ้นั่น ไอ้นั่นก็แปลก
หอมหม่าล่ามากอ่ะ
ก็หม่าล่ามันก็ต้องกินได้กลิ่นหอมหม่าล่าดิ
ไม่ฟังให้จบก่อนสิ เพราะว่าบางบางเจ้านี่คือแบบหม่าล่ามันกลิ่นมันไม่ขึ้นไงอันนี้คือแบบกลิ่นหม่าล่าหอมมาก ผมจะกินชีสนิดเดียว <laughs> ลงหล่นหมดเลย
อื้อหือมันอะ
อืม
มันอย่างอร่อย
เขาหมักมาอร่อยมากอ่ะ
อืม ขอร้อนๆทั้งไม้สิ
อืมร้อน
อันไหนร้อน
อ่ะกำลังพอดีเลย
ร้อนยัง
มีชีสด้วย อันนี้มีชีสด้วย
เหรอ อืม อื้อหือ
มันเด้งดีนะ
ถ้ามันสุกเกินมันมันกระด้าง อืมเอาข้างนอก
อื้อหือ
อืม อืมอืม
ทำไมต้องแย่งกันกินด้วยเนี่ยฮะ
<laughs>
เออ ร้อนเป่าให้อีกโอ้ยเนาะ
เป่าเป่าไปให้ลูก
อ่ะ แย่งกินยังต้องเป่าให้อีกเอาไหมเนี่ย <laughs> ร้อน อ่ะ
ปล่อยมัน เออ นั่นแหละปักไว้ให้มัน
เสียบไว้ให้เอา เป่าเองเขา
กัดเอง
เดี๋ยวกินต่อ
อืม นุ่ม ละมุน หอม
เนื้อมันแบบเนื้อมันเด้งมากอ่ะ
เนี่ยตัวมันเนี่ยคุณผู้ชม ยังอร่อยเลย อืม
มันมันจะหวาน
อื้อหือ นุ่มไปเลยอ่ะ โอเคครับผมวันนี้ก็ มาย่าง เนื้อโคขุนหมัก หม่าล่านะครับผม
ซอสหม่าล่า
อร่อยมากคุณผู้ชม วันนี้ก็ปิ้งกินร้อนๆคาเตาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมกับน้องขออนุญาต ไปนั่งกินแบบชิลๆเย็นๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ อืม ดูแลของตัวเองอันนี้ จะไม่แย่งกันกินตลอดเลย